สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่สิบแปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วิชาวิชา
เพื่อน วิชา
คณิต
ตานิ
ศาสตร์
ตะ
ศาสตร์
ละ
เรื่อง
เดือน
การ
ตา
เปรียบเทียบ
เรือ เรือ
เปรียบเทียบ
เจียบเตี้ย
จำนวน
จำนวน
มากกว่า
มากกว่า น้อย
หรือน้อยกว่า
หรือน้อยน้อยกว่า
หรือเท่ากับ
หรือคงตัด
ไม่เท่ากับ
ไม่คงตัด
อืม แล้วก็
สี่ร้อยหกสิบเจ็ด น้อยกว่า เจ็ดร้อยหกสิบสี่
อืม
สามร้อยหกสิบสอง มากกว่าสามร้อยหก สามร้อยห้าสิบ สองร้อยบวกสี่สิบ น้อยกว่าสามร้อย ห้าสิบ
อืม อ้าว อันนี้ จงเขียน
ถูกเขียน
เครื่องหมาย
เครื่องหมาย
เท่ากับ
เท่ากับ
หรือ
หรือ
ไม่เท่ากับ
ไม่เท่ากับ
อ้าว
สี่สี่ร้อยห้าสิบสี่ ไม่เท่ากับ ห้าห้าร้อยสี่สิบห้า แปดร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไม่เท่ากับ เจ็ดร้อย บวกแปดสิบบวก หนึ่ง สองร้อยหกสี่สิบหก เท่ากับ สี่สองร้อยบวกสี่สิบบวกหก จ๋า
เอาอันก็ได้ อันนี้ก็ได้ เอาอีกอันก็ได้
ไม่ต้อง
เอามาตั้งมา โจจำนวน
นุนจำนวน
ใด
ใด
มากกว่า
มากกว่า ห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบหก
กับ
นับ
กับ
จับ ห้าร้อย แปดสิบหก
ตอบ
ต่อ ห้าร้อยเก้าสิบหก
มากกว่า บอกว่ามากกว่า
มากกว่า เจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยแปด
กับ
กับ แปดร้อยเจ็ด ต่อ แปดร้อยเจ็ด
มากกว่า
มากกว่า
อืม
หกร้อยสามสิบสอง
กับ
กับ สองร้อยสามสิบสอง ตอบ หกร้อยสามสิบสอง
มากกว่า
มากกว่า
จำนวนใด
จำนวนใด
น้อยกว่า
น้อยกว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ด
กับ
ตอบกับเก้าสิบเก้า ตอบเก้าสิบเก้า
น้อยกว่า
น้อยกว่า
อืม
หก หกร้อย สามสิบสอง ตอบ
กับ
กับ แปดร้อย ตอบหกร้อยสามสิบสอง สามร้อย ยี่สิบเอ็ด ตอบ กับ สาม สามร้อยยี่สิบสอง ตอบ สามร้อยที่ยี่สิบเอ็ด
น้อยกว่า
น้อยกว่า
อ่า พอแล้ว
เด็กหญิงตวงพรพัฒนา อยู่ ชั้นป สามทับที่ทับที่เจ็ด แยกที่ห้า สวัสดีค่ะ